รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
หามันให้เจอ ไม่ว่าจะไกลหามันด้วยหัวใจ ฝันจะเป็นจริงได้เพียงเธอก้าวออกไป ด้วยใจที่ศรัทธา
เป็น soft skill ที่ไม่มีสอนในโรงเรียน แต่ทักษะชีวิตของคุณ มันมีไม่สิ้นสุด นี่คือจุดเริ่มต้นที่ดีสำหรับทุกคน
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Journey of Dreams ครับ พบกับผมธีรพัฒน์อัครเสนีและดรธนศักดิ์วหาวิสารนะครับ วันนี้เราสองคนยังอยู่ที่วิทยาลัยเทคนิคสุพรรณบุรีใช่ไหมครับพี่ตีครับ
ใช่ครับ
เราจะมาทำเวิร์กช็อปเรื่องอะไรกับน้องๆดีครับวันนี้
วันนี้เราก็มีโอกาสที่ได้รับเกียรติจากทางวิทยาลัยเทคนิคสุพรรณบุรีนะครับ จัดเวิร์กช็อปให้น้องๆเกี่ยวกับเรื่องหัวข้อที่พูดถึงเรื่องของ soft skill นะครับสำหรับช่างยนต์โดยเฉพาะเลยครับ
ครับคิดว่าการทำเวิร์กช็อปครั้งนี้เนี่ยพี่ตีมองว่าจะได้ประโยชน์อะไรกับน้องๆบ้างครับ
ก็เป็นหัวข้อที่เราจะคุยกันเนี่ยนะครับ เป็นหัวข้อที่อาจจะไม่มีการสอนในโรงเรียน ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนหรือมหาวิทยาลัยทั่วไปนะครับ
อืม
มันหัวข้อที่ในเรื่องของการใช้ชีวิตประจำวันแล้วก็เรื่องของการดูแลลูกค้า
อ๋อ
เรื่องของการสื่อสารนะครับ
อ๋อ
หัวข้อเหล่านี้คิดว่ามันเป็นหัวข้อที่มีความสำคัญในชีวิตประจำวัน แต่ว่า ไม่ได้เป็นหัวข้อที่ เป็นเรื่องที่ครูในโรงเรียน หรือทางมหาวิทยาลัยที่เคยสอนเนี่ย พูดถึงเรื่องเหล่านี้ครับ
น่าสนใจซะแล้วนะครับเชื่อแน่ว่าพี่ตีคงเอาประสบการณ์จากการบริหารและการทำงานกับพนักงาน
ครับ
ตลอดเวลาอันยาวนานเนี่ยมาใช้ประโยชน์มาแนะนำน้องๆได้อย่างมากมายทีเดียวในวันนี้
ก็หวังว่าที่เรามาทำเนี่ยจะเป็นประโยชน์กับน้องๆนะครับ
ครับ ครับ
ทุกคนที่ได้มาฟังวันนี้ครับ
ครับเอาละครับคุณผู้ชมครับถึงเวลาที่เราจะไปติดตามการทำเวิร์กช็อปครั้งนี้กันแล้วครับ
การเดินทางมายังวิทยาลัยเทคนิคสุพรรณบุรีในครั้งนี้ครับ ทางอิเดมิสึไม่เพียงแต่มอบเสียงเครื่องยนต์ที่ทำงานได้ดี เริ่มจากการสื่อสารที่ถูกต้อง และสำหรับช่างยุคใหม่แล้วซอฟต์พาวเวอร์ที่ขาดไม่ได้เลย คือทักษะการสื่อสาร ไม่ว่าจะเป็นการอธิบายงานให้ทีมฟัง หรือการแจ้งปัญหาให้กับลูกค้าได้เข้าใจ คำพูด ภาษากาย และน้ำเสียง ล้วนส่งผลต่อความเชื่อมั่นของผู้รับบริการ
โอเค
ครับวันนี้พี่ธีรพัฒน์อัครเสนีนะครับเป็นพิธีกรรายการ Journey of Dreams ครับมากับ พี่ตีนะครับดร.ธนศักดิ์วหาวิสาร ผู้บริหารของบริษัทน้ำมันอพอลโลไทยจำกัด ผู้จัดจำหน่ายน้ำมันอิเดมิสึในเมืองไทยคงพอได้ยินชื่ออยู่นะครับวันนี้พี่ตีนะครับได้ให้เกียรติมาทำเวิร์กช็อปนะฮะที่วิทยาลัยเทคนิคสุพรรณแห่งนี้ในเรื่องของ soft skill สำหรับน้องๆที่จะเข้าสู่สายอาชีพนะครับวันนี้เรียกว่าพี่ตีกับช่างยนต์นี่ตรงสายกันเลยเพราะว่าเป็นผู้บริหารของบริษัทน้ำมันมายาวนานรับพนักงาน มาหลายต่อหลายคนเป็นพันคนเพราะฉะนั้นน้องๆเนี่ยมีอะไรเก็บเกี่ยวประสบการณ์ในวันนี้ให้ได้มากที่สุดในเวลาประมาณสักชั่วโมงที่เหลือเนี่ยนะครับอยากจะถามอะไรถามเลยนะฮะอยากจะพูดคุยอะไรกับท่านด็อกเตอร์เนี่ยได้หมดทุกอย่างวันนี้ท่านให้เกียรติมาที่ สถานศึกษาแห่งนี้นะครับ
ใครอยากเป็นเจ้าของธุรกิจเองออกจบไปแล้วไปเปิดอู่ของตัวเองมั่งยกมือขึ้น อยากเป็นอะไรอนาคต
อยากเปิดอู่ที่บ้าน
ฮะ
อยากเปิดอู่ที่บ้าน
เปิดอู่อยู่บ้าน
อยากเปิดอู่ของตัวเอง อู่ซ่อมอะไร
ซ่อมรถมอไซค์แล้วรถยนต์ด้วย
รถมอเตอร์ไซค์ด้วยรถยนต์ด้วย คุณรู้ไหมว่าถ้าผมเป็นเจ้าของรถ ผมขับรถเข้ามาที่อู่ แล้วก็บอก รถผมมีเสียงดังแปลกๆครับ
ตังตรงช่วงไหนครับ
ดังช่วงไหน ไม่รู้ว่าข้างล่างอ่ะผมได้ยินตอนผมขับรถอ่ะ
เอาไปลองรถกับลูกค้าก่อน
ออกไปลองรถให้ลูกค้า
ออกไปลองก่อน ลองรถให้ลูกค้าเลย ผมกำลังบอกว่าถ้าจะเป็นเจ้าของอู่เองนะครับอย่างแรก คุณต้องสร้างความมั่นใจให้ลูกค้าว่า เราจะบริการและเขาได้รับบริการที่ดีที่สุดจริงป่ะ และเขาต้องเชื่อมั่นเราถูกไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างน้อยตอบดีนะครับ ถามเลยเอ๊ะเมื่อกี้มันดังตรงไหน ถ้าคุณขับรถไปแล้วคุณเจอเจ้าของอู่ เฮีย รถผมมันดังเสียงดัง เฮียตอบทิ้งไว้เดี๋ยวอัวเช็คให้ คุณคิดว่ากับเฮียครับ มันดังยังไงครับมันดังตรงด้านหน้าด้านหลังครับมันดังเสียงแบบไหนครับ ถ้าเฮียอธิบายไม่ถูกเดี๋ยวเราไปลองไหมครับแล้วเฮียบอกผมว่ามันดังตรงไหนยังไงคุณก็ต้องมั่นใจถูกไหมครับ คนจะเป็นเจ้าของธุรกิจเนี่ยคุณต้องรู้นี่คือวิธีการของการเรียกลูกค้าใช่ป่ะเพราะฉะนั้นถ้าจะเป็นเจ้าของธุรกิจเองนะครับเมื่อกี้เราคุยไปแล้ว คุณต้องทำให้ลูกค้าเห็นว่า ลูกค้าต้องมั่นใจว่าผมเป็นอู่ที่ดีแล้วมั่นใจว่าลูกผมเป็นอู่ที่มีคุณภาพ ความซื่อสัตย์ ก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่ง ที่จะทำให้เราทำธุรกิจแล้วเติบโต ชีวิตของความคำว่าซื่อสัตย์เนี่ยนะครับ มันไม่ใช่ชีวิตของเจ้าของธุรกิจอย่างเดียว คุณต้องมีความซื่อสัตย์ กับทุกเรื่องกับชีวิตประจำวัน คุณก็ต้องมี ความซื่อสัตย์กับ วิชาชีพของเราคุณก็ต้องมี ความซื่อสัตย์กับลูกค้าที่คุณต้องแสดงออกมันก็ต้องมี แล้วอันนี้เป็นหนึ่งใน หัวใจสำคัญของการปฏิบัติตัว คุณเป็นลูกจ้าง คุณก็ต้องมีความซื่อสัตย์ต่อวิชาชีพต่ออาชีพของคุณ ไม่ว่าคุณจะทำงานอาชีพอะไร ต่อให้เป็นลูกจ้างคุณก็ต้องซื่อสัตย์กับอาชีพของคุณ จริงไหมครับ
จากเวิร์กช็อปในช่วงแรกครับ ดร.ธนศักดิ์ได้สื่อสารให้เห็นว่าช่างที่ดีไม่ใช่แค่ทำได้ แต่ต้องอธิบายเป็น เพราะการสื่อสารที่ชัดเจนจะช่วยให้ลดความผิดพลาด และสร้างความเชื่อมั่นให้เกิดขึ้นกับลูกค้าครับ และเมื่อสื่อสารกับคนอื่นได้ดี ก้าวต่อไปก็คือการทำงานร่วมกับทีม ในช่วงหน้าของ Journey of Dreams ดร.ธนศักดิ์จะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับอีกหนึ่ง Soft Power สำคัญที่จะทำให้ทีมช่างธรรมดากลายเป็นทีมมืออาชีพ ผ่านการเวิร์กช็อปในครั้งนี้ เป็นการเรียนรู้ร่วมกับเหล่านักศึกษาว่าการทำงานเป็นทีมควรเริ่มต้นอย่างไร และฝึกฝนอย่างไรให้ประสบความสำเร็จ ช่วงหน้ากลับมาติดตามกันครับ
จงมั่นใจ ตามหาความฝันมาเป็นรางวัลของเธอ
อันนี้คือ Core ID ของเขา Core ID ของเขาเนี่ยถ้าเป็น Core เฉยๆแบบสี่จังหวะเนี่ยมัน
ในช่วงแรกครับ ดร.ธนศักดิ์ได้บรรยายถึงความสำคัญของทักษะการสื่อสารสำหรับช่างยุคใหม่กันไปแล้ว สำหรับช่วงที่ 2 นี้ครับ จะเป็นการเรียนรู้อีกหนึ่งทักษะสำคัญสำหรับช่างยุคใหม่ นั่นก็คือความเข้าใจระหว่างคนทำงาน เพราะในโลกของงานช่าง ไม่มีใครทำทุกอย่างได้ด้วยตัวคนเดียว ทุกชิ้นส่วน ทุกกระบวนการ ล้วนเชื่อมโยงกันเป็นระบบเดียว ความสำคัญของการทำงานเป็นทีมนับเป็นซอฟต์พาวเวอร์สำคัญสำหรับช่างยุคใหม่ เป็นเครื่องมือที่จะนำไปสู่ความสำเร็จ เพราะทำให้ทุกคนในทีมรู้จักบทบาทของตัวเอง เคารพหน้าที่ของผู้อื่น และรู้วิธีประสานงานอย่างเข้าใจ และสามารถร่วมกันแก้ปัญหาให้ลุล่วง
อันนี้คือสิ่งหนึ่งนะ ถ้าใครอยากจะไปเปิดอู่เองนะครับ มาตรฐานของการซ่อม คุณทำให้มันชัดเจนเลย เข้ามาซ่อมไอ้เรื่องนี้ ราคาเท่าไหร่ ค่าซ่อมเรื่องนี้ ค่าอะไหล่เท่าไหร่ ค่าแรงเท่าไหร่ ค่าอะไหล่เท่าไหร่ ค่าแรงเท่าไหร่ คุณทำเป็นระเบียบแบบนี้ อู่คุณ จะมีมาตรฐานมากสูงกว่าคนอื่น จริงไหมถ้าผมขับรถเข้าไปแล้วผมรู้ว่าบอกเลยว่าเอาของผมกำลังเสียตัวนี้ตัวนี้นะ แต่ความซื่อสัตย์ก็คือต้องเสียจริงถูกไหมแล้วเราซ่อมจริง แล้วก็ชัดเจนว่าซ่อมอะไรแล้วก็บอกลูกค้าว่าเลยมีส่วนไหนบ้างครับที่ต้องเปลี่ยนอะไร และค่าแรงเท่าไหร่รวมแล้วเป็นเงินเท่าไหร่ถูกป่ะ โอเค
ลูกค้าเข้าไปก็ได้อุ่นใจนะเห็นอะไรตัวนี้เท่าไหร่อะไรต่างๆเนี่ยก็จะได้มีความรู้ด้วย
โอเคตรงเวลาก็เป็นวินัยส่วนหนึ่งถูกป่ะ
นะ อืม
การตรงเวลาการที่ เขาบอกเราว่านัด 8 โมง เราต้องมาถึง 7:45 เพื่อมาเตรียม การที่เรามาถึง 8:01 น.ความล่าช้า1 นาทีมันทำให้คนอื่นต้องรอจริงป่ะ เพราะฉะนั้นการตรงต่อเวลาก็เป็นอีกเงื่อนไขหนึ่งที่พวกเราควรจะต้องยึดมั่นในหลักการเช่นกันเราจะทำงานกับเพื่อนเนี่ย ถ้าเราเข้ากับคนง่ายมันก็คุยง่ายถูกป่ะ แล้วบางทีถ้าเราไปทำในกลุ่มใหญ่ๆเนี่ยแล้วมันมีงานเนี่ยที่เราต้องคิดต้องแบ่งกัน นะ บางทีเนี่ย รถขับรถเข้ามาในอู่แล้วถึงเวลา เฮ้ย คุณก็รับแต่ว่านายบอกให้คุณทำเป็นน้ำมันเครื่อง แต่ให้คนอีกคนเนี่ยเป็นคนเปลี่ยนเบรกวันนี้แต่อีกวันนึงสลับกันคุณจะได้ทำงานทุกอย่างถูกป่ะ ถ้าผมขับรถเข้ามาคันหนึ่งก็ service เนี่ย แล้วคุณ ก็ไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องไอ้เพื่อนคุณในที่ทำงานที่คุณไม่เคยคุยด้วยแล้วไม่เข้ากับเขาได้เลย ไม่แม้กระทั่งจะอยากคุยด้วยถึงเวลาเขาก็ไม่รู้เขาบอกอ๋อคันนี้เหรอต้องทั้งเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนเบรก เขาก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง คุณว่าคันหนึ่งถ้าถูกเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง2 ครั้งเกิดอะไรขึ้น
เสียหายไหมเกิดความเสียหาย
เสียหาย
มันเกิดความเสียหายถูกป่ะ เราอาจจะไม่ใช่เจ้าของอู่แต่เจ้าของอู่เขาเสียหายถูกไหมเขาเสียของและเขาก็ไม่สามารถไปชาร์จลูกค้าบอกอ๋อผมเปลี่ยนมาให้2 รอบเลยครับ ทำงานได้ป่ะ
ไม่ได้ครับ
ทำงานเป็นทีมเนี่ยมันจะดีขึ้นไหม
ดีครับ
เพราะเราทำงานเราเข้ากับทุกคนได้ถูกไหมเราก็ทำงานเป็นทีมได้
อืม ครับ
แต่ถ้าเราไม่เข้ากับคนไม่ได้เนี่ย จะทำงานเป็นทีมได้ไหม
ไม่ได้ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือสิ่งหนึ่งที่มันเป็นความจำเป็นและสำคัญกับพวกเราเช่นกันนะครับ
อ่า
ต่อเลยครับท่านประธาน
ท่านประธานเราคนไหนต่อ คนนี้พร้อมอยู่ท่าทางพร้อมท่าทางพร้อม
เชิญครับ
ตรงต่อเวลาครับ
อะไรนะ
ตรงต่อเวลา
ตรงต่อเวลา
ตรงต่อเวลาอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่เมื่อกี้เราคุยกันแล้วถูกไหม ถูกไหมครับ การตรงต่อเวลาสำคัญนะครับอย่าให้เพื่อนรอโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าต้องไปทำงานกับผู้ใหญ่เวลาถ้าเขาบอกประชุม15 นาทีคือประชุม15 นาที ใครไม่ทันคือไม่รู้เรื่องแล้ว นะครับ เพราะฉะนั้นทุกคนต้องมีส่วนร่วมกับเรื่องพวกนี้นะครับตรงต่อเวลานะครับขอบคุณครับ
ก็เป็นอีกคุณสมบัติที่ดีนะครับเพราะว่าถ้าน้องๆลองคิดว่าถ้าคนแต่ละคนเนี่ยช้าไปขอให้ฉันขอช้า5นาทีอันนี้บอกขออีก15นาทีไอ้คนนี้อีกครึ่งชั่วโมงพอดีภารกิจที่เราจะทำเนี่ยบางทีมันล่าช้าไปเป็นชั่วโมงได้นะครับ
ใช่ครับ
อ่ะคนต่อไป
ท่านประธ
ท่านประธาน
านฟังแล้วมีกี่เรื่องแล้วที่เราคุยและหลายๆคนบอกมาท่านประธานสรุปดิมีกี่เรื่องละ
หนึ่งความซื่อสัตย์สองตรงต่อเวลาสามระเบียบวินัย
โอเค
สี่ซื่อตรงครับเข้ากับสังคมอีกเรื่องครับ
การ เข้ากับสังคมเข้ากับคนอื่นได้
โอเคครับ คุณรู้ไหมว่าทักษะอันเนี้ย ถ้าคุณจะเป็นหัวหน้างานหรือคุณจะทำงานเนี่ยหรือคุณเป็นหนึ่งในทีมงาน มันคือหน้าที่ที่ต้องทำ สรุปให้เป็น จับประเด็นให้ได้ นะครับ ทุกเรื่องทุกงาน ถ้าคนเรียนรู้ ไม่ใช่ผมท่องอย่างเดียวผมจำอะไรไม่ได้เลยก็ไม่ได้ทักษะของการสรุปให้เป็นฟังให้เข้าใจ แล้วก็จับประเด็นให้ถูกว่าอะไรคือสิ่งที่สำคัญนี่คือสิ่งที่จำเป็นเช่นกันจริงไหมครับท่านประธานมันมีอีกตั้งหลายเรื่องที่มันเป็นทักษะเป็นความรู้ เป็น soft skill ที่ไม่มีสอนในโรงเรียนแต่ทักษะชีวิตของคุณ มันมีไม่สิ้นสุดนี่คือจุดเริ่มต้นที่ดีสำหรับทุกคนผมอยากให้ทุกคนสร้างทักษะตรงเหล่านี้เพราะนั่นคือทักษะที่มันเป็นแล้วเป็นเลยแล้วมันจะติดตัวพวกเรา นะครับติดตัวพวกเราและมันคือเสน่ห์ของพวกเราจริงๆนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จากเวิร์กช็อปในครั้งนี้ครับน้องๆที่วิทยาลัยเทคนิคสุพรรณบุรีได้เรียนรู้ว่าทีมที่แข็งแรงไม่ได้เกิดจากคนที่เก่งที่สุดแต่เกิดจากคนที่ไว้ใจกันและเข้าใจกันมากที่สุดเพราะในโลกของการทำงานจริงความสามารถอาจเริ่มจากตัวเราแต่ความสำเร็จต้องมาจากพลังของทั้งทีมครับ
จงมั่นใจ ตามหาความฝันมาเป็นรางวัลของเธอ
การเดินทางมายังวิทยาลัยเทคนิคสุพรรณบุรีในครั้งนี้ครับทางดร.ธนศักดิ์วหาวิสารได้เป็นตัวแทนของน้ำมันเครื่องอิเดมิสึในการมอบผลิตภัณฑ์และทุนการศึกษาเพื่อสนับสนุนการเรียนการสอนของวิทยาลัยอันเป็นต้นกำเนิดของการสร้างพลังคนรุ่นใหม่ที่จะเข้าสู่ตลาดแรงงานในอนาคตครับ
ในนามของวิทยาลัยเทคนิคสุพรรณบุรีนะครับ ก็คงต้อง ขอขอบคุณนะครับทาง บริษัทอพอลโลโดยหรือว่าบริษัทเดมิสึนะครับที่มาสนับสนุนนะครับถือว่าเป็นกำลังสำคัญในการที่จะช่วยในเรื่องของการขับเคลื่อนเรื่องของอาชีวศึกษานะครับเพราะฉะนั้นในวันนี้ก็ มา มอบเรื่องของทุนการศึกษายังไม่พอสนับสนุน วัสดุก็คือเรื่องของน้ำมัน นะครับมาใช้ในการจัดการเรียนการสอนขอบคุณมากครับครับขอบคุณมากครับ
นอกเหนือจากการทำกิจกรรมร่วมกับนักศึกษาและอาจารย์ที่วิทยาลัยเทคนิคสุพรรณบุรีแล้ว ดร.ธนศักดิ์ยังได้พาทีมงาน Journey of Dreams ไปเยี่ยมร้านตัวแทนจำหน่ายน้ำมันเครื่องอีเดมิสึสองแห่งด้วยกันครับ เริ่มจากร้านตัวแทนจำหน่ายที่ตั้งอยู่ในตลาดร้อยปีอำเภอสามชุก ซึ่งนับเป็นตัวแทนจำหน่ายที่ได้รับการสืบทอดมาภายในครอบครัวมายาวนานตั้งแต่รุ่นคุณพ่อเลยทีเดียวล่ะครับ
ครับก็มาอยู่กับ ที่ร้านพิพัฒน์บริการ
ครับผม
ตลาดร้อยปีนะครับที่อำเภอสามชุกนี้ก็ร้านนี้ก็เป็นลูกค้าเก่าแก่ ตั้งแต่ยุค รุ่นก่อนผม ค้าขายอีกนะเป็นไงเฮียตอนนี้ทำบริการอะไรบ้างในนี้
ก็รับซ่อมนิดหน่อยแล้วก็ถ่ายน้ำมันเครื่องของเอเดมิสึนะครับ
ครับ
แล้วลูกค้ามานี่ต่อวันนี่ กี่รายครับ
ก็10 ลายขึ้นไปครับ
10 รายขึ้นโอ้โห
ครับ เป็นพวกช่างพวกอะไรนะฮะร้านซ่อมเล็กๆก็จะมาซื้อ
ร้านแถวนี้ก็มา
มาครับ
อ๋อ
มาซื้อทิ้งก็ครึ่งโหล สามกระป๋องหรือยกลังนี่บางทีฮะ
ครับ โอ้สติกเกอร์นี้ยังอยู่เลยนะเฮีย
ครับผมครับผม
อันนี้อย่างน้อยมี
10 ปีครับ
15 ปีแล้วอันนี้นะครับ
ครับ
แล้วก็อันนี้ก็เป็นที่เราฉลอง48 ปี
ใช่ครับใช่ครับ
ตอนนี้เราก็55 ปีแล้วเฮียก็ได้เป็นผู้หนึ่งที่ให้การสนับสนุนบริษัทมาโดยตลอด
ครับผม
นะครับก็ ขอบคุณมากเฮียที่เราได้เห็นพวกนี้นะครับเฮีย
ครับ
ขอบคุณจริงครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
จากร้านพิพัฒน์บริการครับที่อำเภอสามชุก ดร.ธนศักดิ์ยังได้นำทีมงานไปที่อำเภออู่ทอง ซึ่งเป็นที่ตั้งของร้านตัวแทนจำหน่ายมาตั้งแต่รุ่นคุณพ่อ และสืบต่อมาถึงรุ่นลูกเช่นเดียวกันครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเจนี่คุณธนศักดิ์ครับผม
ร้านเทพรัตน์อะไหล่อู่ทองนะครับก็จำหน่ายอะไหล่จักรยานยนต์ทุกชนิดแล้วก็น้ำมันเครื่องน้ำมันออโต้ลูบมีครบทุกชนิดรถเลยครับ
ถ้าลูกค้ามาก็อยู่ใกล้ๆหอนาฬิกา
ใช่ครับอยู่ใกล้หอนาฬิกาแล้วก็ปั๊มน้ำมันพีทีครับ
ที่นี่มีสินค้ามีบริการอะไรให้ลูกค้าบ้างครับ
สมัยก่อนมีซ่อมด้วย
อ๋อ
สมัยก่อนผมต้องปั๊มถึงตี 2ตี 3
โอ้ ซ่อมรถเนี่ยนะ
รุ่นลูกเล็กๆเนี่ย
ครับครับครับวันนี้มีโอกาสได้มาร้านเทพรัตน์อะไหล่นะครับ ก็จริงๆแล้วก็ต้องขอบคุณมากขอบคุณที่ เฮียขอบคุณที่ช่วยสนับสนุนกิจการของบริษัทมาโดยตลอดนะครับก็เป็นลูกค้าที่เหนียวแน่นมา มากแล้วก็ ยังเหนียวแน่นอยู่นะครับแล้วก็ไม่เคยทิ้งนะครับ ก็ขอบพระคุณจริงๆสำหรับงานตรงนี้นะครับ เราก็มีโอกาสได้มาเยี่ยมเยียนกันนะครับแล้วก็ถ้า ใครที่ได้แวะผ่านมาทางอำเภออู่ทองนะครับ ก็แวะมาที่ร้านเทพรัตน์อะไหล่นะครับ ถ้าเผื่อใครอยากได้น้ำมันเครื่อง หรือว่าใครอยากได้อะไหล่บางส่วนนะครับ ก็มาที่นี่ได้เลยนะครับ ที่นี่ก็มีให้บริการครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับพี่ตีหลังจากที่ได้ทำเวิร์กช็อปกับน้องๆไปแล้วพี่ตีมองว่ามีโอกาสที่น้องๆจะเอาความรู้เหล่านั้นไปต่อยอดให้กับชีวิตจริงได้ขนาดไหนครับ
ครับ ก็ตั้งแต่ผมทำมานะครับ ก็ถือว่าที่เนี่ย
ครับ
น้องๆให้ความสนใจ
ครับ
แล้วก็กระตือรือร้นที่อยากจะเรียนรู้เพิ่มเติมนะครับ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นที่ที่ มีความสุขที่ได้ถ่ายทอดความรู้เหล่านี้นะครับ
ครับ
ก็ถือว่าที่นี่ก็ได้รับความร่วมมือนะครับ
การตอบรับฮะ
การตอบรับอย่างดี แล้วก็
ครับ
เป็นที่ภาคภูมิใจกับพวกเราทั้งสองคนที่ได้มีโอกาสมาถ่ายทอดความรู้ตรงนี้ครับ
ครับก็ต้องขอบคุณ วิทยาลัยเทคนิคสุพรรณมากๆนะครับที่ให้โอกาสเราเข้ามาทำเวิร์กช็อปในครั้งนี้ติดตามกันต่อนะครับว่าในตอนต่อๆไป Journey of Dream จะไปที่ไหนกันแต่วันนี้เวลาของรายการหมดแล้วครับอย่าลืมกลับมาพบกับเราสองคนได้ทุกวันเสาร์เวลา 9:30 น.วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ด้วยใจที่ศรัทธา หามันให้เจอ ไม่ว่าจะไกลหามันด้วยหัวใจ ฝันจะเป็นจริงได้เพียงเธอก้าวออกไป ด้วยใจที่ศรัทธา และเธอจะหามันจนเจอ ตามฝันให้เจอ และเธอจะหามันจนเจอ ตามฝันให้เจอ